รถที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ กับคันนี้เลย Honda HR-V หนึ่งจุดห้า eHEV ตัว อี แอล รองท็อปปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้ใช้งานในเพียง หมื่นสามพัน โลนั้นครับ ราคาดีเลย ใครกำลังหาอยู่แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ที่เดิมนะครับ ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่ รถกระบะรถตู้ เอส ยู วี พี พี วี มีหมดเลยนะ วันนี้ขอนำเสนอกับคันนี้เลยครับ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า eHEV ตัว อี แอล รองท็อปปี สองพันยี่สิบสี่ รถใช้งานไปแค่ปีเดียวเองครับ คันนี้น้องๆ ป้ายแดงเลยบอกเลยว่าสภาพรถอ่ะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ เลขไมล์อยู่ที่ หมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะครับผมราคาดีเลยนะ คันนี้เป็นตัว อี แอล รองท็อปบอกเลยว่าออปชันเนี่ยมีมาให้ใช้ครบๆแล้วนะครับผมเป็นรถแบบว่า บี เอส ยู วี crossover ที่แบบใช้งานได้ทุกทางจริงๆนะ เป็นรถที่แบบไม่เตี้ยเกิน แล้วก็ไม่สูงเทอะทะเกินไปนะครับผมใช้งานกำลังดีเลยนะครับ มาดูสีสันรอบคันกัน คันนี้มากับสีขาวมุกนะครับผมสีสวยเลยนะ เดิมๆจากโรงงานเลยคันนี้ใหม่มาก ใหม่เกือบที่สุดในเต็นท์เลยนะครับผมพาดูพาดูสีสันรอบคันตัวรถนะฮะนี่เลย สีขาวสวยมากใครนะครับ ชอบรถสีขาวต้องถูกใจคันนี้แน่นอนนะครับผม HR-V เนี่ยผมมีหลายคันนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวตัวเจนปัจจุบันเนี่ยโฉมหน้าปัจจุบันเนี่ยสีขาวเนี่ยผมมีอยู่แค่สองคัน มีคันนี้กับตัว E นะครับผมมีตัวตัวตัวเริ่มต้นกับตัวรองท็อปนะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปตัว อี แอล นะฮะราคาดีเลยครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หมื่นสามพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจคันนี้ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์โทรผมเองนะครับ โทรได้ แอดไลน์ได้ ทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขการออกรถต่างๆได้นะครับผมอ่ะมาดูรีวิวเจาะลึกตัวรถกันนะครับผมเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าคันนี้นะครับเป็นแบบหน้าขาวจั๊วะเลยต้องเรียกว่าหน้าขาวจั๊วะจริงๆนะครับเพราะว่าตัว อี แอล เนี่ยกระจังหน้าเขาจะเป็นสีขาวเห็นไหมปกติมันจะเป็นสีดำแบบว่า piano black แบบสีดำลายรังผึ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่คันนี้ได้มาเป็นแบบลายแถบๆสีขาวสวยเลย clean clean มากเรียกว่ารถคันนี้ดีไซน์ออกมาได้ clean ตามากนะครับผมโลโก้ Honda กรอบสีฟ้านะครับนี่เลยแสดงว่าเป็นเครื่องยนต์ eHEV นะบริเวณไฟหน้านะครับเป็นไฟแบบออโต้ด้วยอัตโนมัตินะครับเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ Full แอล อี ดี เลยมีไฟ Daylight มาให้ในโคมนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะฮะดีไซน์กันชนหน้าสเกิร์ตหน้านี่เลยนะครับเป็นแบบรถ crossover หน่อยๆนะฮะไม่เตี้ยไม่สูงเกินไปนะครับผมใช้งานกำลังดีเลยนะมาดูด้านข้างกันนะครับนี่เลยกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับลายสวยเลย หก ก้านนะครับสีเทารมดำนะครับผมขอบ สิบเจ็ด และด้วยยาง Bridgestone Alenza ปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกลึกๆ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ดิสเบรกสี่ล้อ เอ บี เอส มีมาให้ใช้ครบครันนะครับผมมาดูช่วงล่างกันหน่อยนี่ฮะภายในสะอาดสะอ้านเดิมๆแบบนี้เลยนะสวยมากคันนี้ใหม่มากใช้งานไปแค่หมื่นกว่าโลเอง หมื่นสามพัน โลนะครับผมบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงนะคันนี้ให้ดูกับชุดสเกิร์ตรอบคันของเขาจะเป็นสีดำนะครับตัดกับตัวรถสีขาวได้สวยงามลงตัวเลยนะครับผมเป็นแบบดีไซน์เป็นแบบ bumper กันกระแทกนะฮะ สวยงามลงตัวนะครับผมมือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นระบบ Smart Entry สัมผัสเปิดรถได้เลยนะครับคิ้วกันสาดมีมาให้ครบทั้งสี่บาน กระจกบานอ่ากระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นกระจกแบบ มีกล้อง Honda Lane Watch มาให้ด้วยนี่ฮะ บริเวณฝั่งซ้ายนะมีมีไฟเลี้ยวมาให้ปรับพับไฟฟ้าแล้วก็ มีกล้อง Honda Lane Watch มาให้นะครับผมอ่ะมาดูกันที่ด้านท้ายกันหน่อยนะครับ มาดูที่ด้านท้ายครับคันนี้เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมด้านท้ายเนี่ยจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding แบบยาวๆ เป็นแถบแบบนี้เลยสวยงามเลยทีเดียวนะครับลากจากซ้ายไปขวานะครับผมบอกเลยว่าไฟสวยใสไม่ขุ่นไม่เหลืองไม่มีแตกลายงาใดๆนะครับผมให้ดูเลย ตัวบริเวณไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยเขาจะมีแบบว่ารมดำนิดๆนะ ให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตขึ้นนะครับผมโลโก้ Honda ด้านหลังกรอบสีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ HR-V นี่ฮะ eHEV เครื่องยนต์ผสมนะครับผมเซ็นเซอร์หลังกล้องถอยมีมาให้ครบนะเซ็นเซอร์มีมา สอง จุดนะครับผมอ่ะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีมากับสปอยเลอร์นี่เลยนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม สวยงามเลยเดียวบนหลังคามีเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin นะครับผมอ่ะ พาดูตัวรถรอบๆนะครับ หน้าหลังซ้ายขวาเดิมสนิทนะคันนี้ เหมือนออกจากโชว์รูมเลยนะครับเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะเรามาดูเรื่องของโครงสร้างกันหน่อยนะครับรถทุกคันนะครับที่บริษัทเพชรยนต์รับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไมล์จมน้ำกลับสีมาแน่นอนนะครับอ่ะมาดูกันที่ด้านในกันหน่อยนะครับผม เปิดเข้าไปดูโครงสร้างกันนิดนึงนะครับบอกเลยว่า ออกจากโรงงานมายังไง ตอนนี้ก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับนี่เลยจุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับสวยๆกลมๆแบนๆแบบนี้เรียงตัวกันสวยงามไม่ยับยุยี่นะครับไม่ผ่านการงัดแงะตัดต่อใดๆมานะครับสีเดิมแน่นอนนะครับลูบไปเนี่ยผิวสัมผัสเรียบเนียนเลยไม่เป็นผิวขรุขระแบบเปลือกส้มเลยนะ คันนี้เดิมแน่นอนนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับบริเวณเสา A นะครับหัวน็อตนี่เลย เดิมๆแบบเนี้ยเหมือนออกจากโชว์รูมจริงๆนะคันนี้มาร์กโรงงานอยู่บอกเลยนะครับผมมาดูบริเวณเสา B นี่ฮะหัวน็อตสวย clean เดิมแบบนี้ขาวๆสวยๆนะครับผมติ๊กเกอร์ plate name ตัว Honda นี่ฮะอยู่ครบนะครับผมอ่ะ บานประตูก็สวยงามมากเดี๋ยวภายในผมพาไปดูอีกทีหนึ่งเราดูกันที่โครงสร้างกันก่อนนะครับผม ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ พามาแงะพามาดู ทุกฝั่งนะครับเผื่อใครกำลังหาอยู่นี่ น้องป้ายแดงยังไงนะครับผมดูเลย ไม่มีฝุ่นเลยนะฮะภายในสวยมากจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยเดิมแบบนี้กลมๆแบนๆไม่ผ่านการงัดแงะตัดต่อไม้เดิมแน่นอนนี่ฮะ รอยครีบรอยคีบ robot นะครับผมหุ่นยนต์คีบแล้วก็ทำสีนะครับเดิมๆจาก โรงงานเลยนะฮะ โครงสร้างดีเลยครับคันนี้เหมือนรถป้ายแดงเลย เหมือนรถป้ายแดงคันหนึ่งนะฮะอ่ะเราไปดูกันที่โครงสร้างฝั่งขวากันบ้างนะครับ เริ่มมาที่ประตูหลังฝั่งขวาก่อน เปิดออกมานี่เลยนะครับ จุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับสวยกลมเดิมแบบนี้นะครับ ลูบไปผิวสัมผัสเรียบเนียนเลยนะครับสีเดิมแน่นอนการันตีคันนี้ยังไงก็ห้าดาวนะครับผมเครื่องยนต์โครงสร้างห้าดาวแน่นอนนะครับรถใช้งานไปแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะครับผม เดิมๆจากโรงงานเลยอ่ะมาถึงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผมพาดูรอบๆคันเลย มาที่ประตูคนขับนะฮะ โครงสร้างตัวรถประตูคนขับเป็นไงนี่ฮะ สวยกลมเดิมแบนๆแบบนี้นะครับเรียงตัวกันเป็นระเบียบนะฮะไม่ไม่หงิกงอไม่มีการดัดการงัดใดๆนะครับผมลูบไปผิวสัมผัสเรียบเนียนเช่นเดิมนะครับ เอาป้ายแดงมาใส่ยังได้เลยนะคันนี้แกะป้ายแกะป้ายทะเบียนออกแล้วป้ายแดงมาใส่ยังได้นะครับอ่ะเรามาอยู่กันที่ part ภายในกันบ้างนะครับผม มาดูกันที่ภายในภายในเขาจะตกแต่งเป็นแบบสีดำล้วนนะครับผมภายนอกเนี่ยสวยขาว clean เลยแต่ว่าตัวรถภายในเนี่ยเป็นแบบดำล้วนนะครับเริ่มที่บานประตูก่อนเลยนะฮะ ประตูสีดำนะครับตกแต่งกันด้วยกับเส้นโครเมียมนี่ฮะมีเส้นโครเมียมหนึ่งเส้นตรงนี้นะครับผมมือเปิดประตูก็เป็นสีโครเมียมนะบริเวณที่พักแขนที่พักข้อศอกเนี่ยจะเป็นวัสดุหนัง soft touch อย่างดีเลยนะครับไม่มีช้ำแน่นอนรถหมื่นหมื่นโลนี่ฮะ ไม่มีช้ำเลยนะครับหนังใหม่ๆแบบนี้เลยกระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานออโต้คู่หน้าด้วยนะครับผม central lock ปรับเปิดกระจกมองข้างบริเวณนี้ได้เลยนะครับด้านล่างมาพร้อมกับลำโพงและที่วางขวดน้ำที่เก็บของนิดหน่อยนะครับผมมาดูข้างในกัน ไปขึ้นรถนะครับผมตัว อี แอล รองท็อปให้อะไรมาบ้างเรามาดูกัน เริ่มกันที่เด่นๆเลยนะครับพวงมาลัยนี่เลยนะฮะ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับมีแบบ multifunction เลยนะครับปุ่มเยอะไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยปรับควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายจากบริเวณซ้ายมือนะครับสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะฮะแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมีแบบ cruise control มาให้ตั้งค่ากันได้จากมือขวาตรงนี้เลยนะครับและไม่พอนะครับมี paddle shift มาให้ด้านหลังอีกนี่เลยนะฮะบอกเลยว่า ใช้งานคุ้มๆเลยครับมืออยู่แต่บนพวงมาลัยใช้งานได้จบเลยนะครับผมด้านขวามากับแผงแอร์ช่องแอร์แต่งแบบนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับบริเวณที่เปิดเนี่ยจะเป็นแบบ หมุนปรับด้วยนะให้ความรู้สึกแบบรถสปอร์ตดีนะครับผม ด้านล่างนี่จะมีปุ่ม power อยู่บริเวณขวามือนะครับผมแอบๆอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วมาดูด้านล่างคันนี้ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับผมมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ traction control มีมาให้และอันนี้ก็เป็นเปิดปิด Honda Sensing นั่นเองนะครับผมด้านล่างมีช่องเก็บของ อยู่ช่องหนึ่งนะครับผม พาไปดูด้านล่างตรงนี้เป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับผมและด้านล่างจะเป็นที่เปิด ฝากระโปรงหน้านั่นเองอ่ะบริเวณแป้นคันเร่งแป้นเบรกนะครับผม แน่นๆแบบนี้เลยนะครับไม่สึกไม่ยุบใดๆนะฮะคันนี้สวยงามเลยทีเดียวมาดูแผงคอนโซลตรงกลางนะครับบริเวณหน้าจอกลางนี่เลยจอกลางระบบสัมผัสนะครับมาพร้อมกล้องถอยนะครับมีกล้อง Honda Lane Watch ด้านซ้ายให้อีกนะครับแอร์เป็นแบบแอร์ออโต้ด้านล่างนะครับมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้สอง สองจุดนะ นี่เลยแล้วก็มีช่องเก็บของลึกๆประมาณหนึ่งนะครับผม มองไปด้านล่างอีกก็จะมีจุดวางโทรศัพท์นะครับเป็น Wireless Charger ด้วยนะครับผม Power Outlet หนึ่งตำแหน่ง ด้านล่างลึกๆตรงนู้นนะครับเห็นไหมอ่าแล้วก็นี่ฮะเกียร์ออโต้คันนี้มีอะไรมาให้บ้างมีโหมดการขับขี่มาให้นะครับผมมีระบบช่วยลงทางชันนี่เลยนะครับผมเผื่อใครไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆนะใช้งานได้เลยนะครับผมเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้ครบนะครับช่องวางแก้วสองตำแหน่ง ที่พักแขนพร้อมกับเก๊ะเก็บของนะครับเป็นแบบหนังนุ่มๆด้วยนะครับผมสัมผัสดีเลยไม่สึกไม่ยุบใดๆนะครับผมแน่นๆตึงๆเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับผมกลิ่นใหม่ยังอยู่นะคันนี้ที่สำคัญที่ผมบอกเลยนะครับผม ดูกันที่เพดานนะครับ เพดานใสสวยใสไร้รอยยันไร้รอยเจิมใดๆนะครับผม ม่านบังแดดมีกระจกแต่งหน้ามาให้นี่นะฮะแต่ว่ายังยังไม่มีไฟมาให้นะ แล้วก็นี่มีไฟส่องแผนที่ตรงกลางนะครับผมเป็นแสงสีขาวแบบนี้ นี่เลยนะครับผมกดเปิดที่ตัวไฟได้นะครับ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าฝั่งซ้ายเช่นเดียวกัน มีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับผมกระจกมองหลังนี่เลยตัดแสงออโต้นะครับผมอ่ะ เรามาดูกันที่เบาะกันหน่อยนะครับ คันนี้มากับเบาะหนังทั้งคันจะเป็นเบาะปรับแบบ manual อยู่นะครับ ปรับมือแต่ว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมเบาะหนังแน่นๆตึงๆเลย สีดำล้วนนะครับ ไม่ปริไม่ฉีกไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นเลยนะครับคันนี้เบาะแน่นตึงมากรถใช้งานไปแค่หมื่นกว่าโลนะครับผมสังเกตได้เลยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยแบบสันเบาะยังแบบยังตึงๆแน่นๆอยู่เลยนะครับผมไม่มีการยุบสึกใดๆนะ มาดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่านะครับ พาชมด้านหลังนี่เลยนะครับผม ผู้โดยสารด้านหลังเองก็กว้างขวางใหญ่โตนะครับ นั่งได้สบายห้าที่นั่งนะครับ นั่งได้สามคนเลยนะครับผมบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมี ดึงลงมาจะเป็นที่พักแขนได้ แล้วก็มีที่วางแก้วแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับผมเก็บออกไปก็นั่งได้สามคนนะครับผมหัวหมอนสามใบเบาะแน่นๆตึงๆเลยไม่ปริไม่ฉีกไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นสามารถปรับพับได้หกสิบ สี่สิบนะครับรองรับ ไอโซฟิก นี่เลย ติดตั้งคาร์ซีทได้สบายๆนะครับผมผู้โดยสารต้นผู้โดยสารด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะครับผมมีแอร์แยกมาให้นะครับสองจุดตรงนี้พร้อมที่เก็บของด้านล่างนะครับผม อ่ะ มาดูกันที่เบาะบ้างนะครับผมอย่างที่บอกไปครับคันนี้สามารถปรับพับเบาะได้แบบหกสิบ สี่สิบนะครับผมปรับยังไงนี่เลยบริเวณหัวเบาะนะครับจะมีก้านให้งัดแบบนี้นะครับผมสามารถงัดงัดทีเดียวปุ๊บ วันทัชเบาะพับลงมาเลยนะครับผมอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับ มาดูกันที่ฝาท้ายนะครับผมคันนี้ เป็นแบบเปิดไฟฟ้าด้วยผมลืมบอกไปนะฮะกดปุ่มนี่เลยเปิดเองแบบนี้เลยปรับไฟฟ้านะครับผม เป็นไงแจ๋วปะล่ะนี่ อ่ะมาดูกันด้านในกันบ้างนี่เลยนะครับเวลา เราไม่ได้ใช้งานเบาะนะครับเราสามารถปรับพับเบาะได้แบบนี้เลยนะครับหกสิบ สี่สิบนะ เพิ่มพื้นที่เก็บของได้สังเกตได้ว่าเดิมๆเนี่ยเรายังไม่พับเบาะเราก็มีพื้นที่ให้เก็บของประมาณนึงอยู่แล้วแต่พอเราพับเบาะลงไปอีกเนี่ย มันมีพื้นที่เก็บของเยอะมากเลยนะครับดูดิกว้างมากนะอ่ะเดี๋ยวผมพับอีกพับอีกใบหนึ่งให้ดูนะครับผมถ้าเราไม่เดินไปพับข้างหน้าเราสามารถเปิดประตูหลังแล้วพับจากด้านหลังได้เลยนะครับผมยื่นมือไปบริเวณเดิมครับหัวเบาะ นะผมงัดไป งัดแล้วผลักลงไป นี่ไงเป็นไง โคตรกว้างนะครับผมนี่ให้ดู เนี่ยใครไปห้างซื้อของชิ้นใหญ่ๆนะครับใครไปซื้อทีวี หน้าจอใหญ่ๆนะครับวางไปได้เลยสบายๆนะครับหรือใครเป็นสายแคมปิ้งนะขนอุปกรณ์เยอะไปแคมปิ้งสบายมากนะครับผมเต็นท์หลังใหญ่ๆโต๊ะเอยอะไรเอยอุปกรณ์ต่างๆนะครับไปได้เลยนะฮะคันนี้อ่ะมาดูกันอันนี้เป็นถุงเครื่องมือเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับ อยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะฮะ ถาดวางของตรงรุ่น Honda HR-V นะครับผมด้านล่างเปิดออกมาก็จะเป็นโซนของพวกอุปกรณ์ service ต่างๆนะอยู่ครบแน่นอนนะครับผมอ่ะหนักนิดนึงนะอึ๊บ บอกเลยว่าเดิมนะครับผมเดิมสนิทด้านในมีไฟ แอล อี ดี มาให้นะครับสองฝั่งเลย นี่นะฮะสองฝั่ง ไม่ต้องกลัวมืดอ่ะมาดูโครงสร้างกันหน่อยลืมพาดูเลยนี่ฮะกับโครงสร้างหัวน็อตนี่เลย หัวน็อตจากเดิมเดิมโรงงานเลยไม่ผ่านการขันไขกันใดๆนะครับผมเนี่ยหัวน็อตสภาพเดิมนะครับมีแค่ฝุ่นมีแค่รอยแบบ รอยแบบเขาเรียกว่าไงนะรอยฝุ่นรอยอะไรเนี่ยนะฮะ ฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันนะครับหัวน็อตสภาพเดิมไม่ผ่านการขันไขใดๆนะครับผมบริเวณเนี่ยฮะรางน้ำต่างๆจุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมรางน้ำสวยงาม ไม่เป็นคราบอะไรหนักๆเลยนะครับอ่ะ เดิมแน่นอนคันนี้น้องๆป้ายแดงบอกแล้วนะครับผมจะเปิดจะปิดฝาท้ายก็ปิดได้เลยนี่ฮะ กดปุ่มปิดปั๊บ ปิดได้เลยเห็นไหม สะดวกสบายมากนะครับไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับคันนี้น่าใช้งานเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่า พามาดูภายในห้องเครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าสวยใสสะอาดตามากๆนะครับผมรถใช้งานไปแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นตัวรถนะครับมากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะเป็นแบบเครื่องยนต์ผสมไฟฟ้าด้วย อี เอช อี วี นะครับผมบอกเลยว่ายุคนี้ต้องรถไฮบริดนะครับผม เครื่องยนต์ผสมไฟฟ้าบอกเลยว่าประมาณ ยี่สิบห้า กิโลลิตรเลยนะขับไปเลยประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับภายในสวยเดิมแบบนี้เลยเครื่องยนต์แห้งๆไม่มีการรั่วไหลเยิ้มของของเหลวใดๆนะครับผมนี่พาชมแสงแดดลงพอดีนะฮะ ให้ดูกันเลยว่าสวยใสขนาดไหนนะครับผมรถใช้งานไปแค่ หนึ่งหมื่น โลนะครับผมมาดูด้านในนี่เลยครับครับ น็อตฝากระโปรงนะครับไม่ผ่านการขันไขใดๆน็อตซอกนอกในนะครับดูเลย บริเวณน็อตต่างๆหัวน็อตต่างๆสภาพเดิมเบ้าหัวโช้คนะครับผมจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมเดิมแบบนี้ไม่ผ่านการชนมาแน่นอนนะครับผมให้ดูเลยนะฮะเดิมๆแบบนี้นะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับผม สวยเดิมสนิทจากโรงงานออกมายังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะน่าใช้มากแผ่นกันความร้อนครับให้ดูเลยสภาพสวยเต็มนะครับผมไม่มีการลอกการล่อนใดๆนะครับบิดงอไม่มีเลยนะครับผมฝากระโปรงสวยงามใครกำลังหาอยู่ไหมฮะน้องๆป้ายแดงเลยคันนี้ สำหรับใครนะครับที่มีแผนกำลังจะออกรถ Honda HR-V นะครับอยากจะออกป้ายแดงลองดูคันนี้สักคันนะครับผมราคาเนี่ยบอกเลยว่าสวยๆเลย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับผมรายได้ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่น เนี่ยออกได้เลยนะ Honda HR-V คันนี้นะครับได้มากับตัว หนึ่งจุดห้า eHEV ตัว อี แอล รองท็อปนะครับผมฟังก์ชันออปชั่นมีมาให้ใช้รอบคันเลยนะครับผมหรือใครอยากดูตัวท็อปผมก็มีนะนี่แต่ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมดูคันนี้ก่อนนะครับ อ่ะใครสนใจคันนี้นะครับโทรมาได้ด้านล่างกับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์โทรนี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับผมทักมาปรึกษาเงื่อนไขการออกรถต่างๆได้เลยนะครับผมพร้อมตอบตลอดเลยทักมาได้ เช้าสายบ่ายดึกทักมาเลยนะครับผมแต่ผมเข้าไปตอบเองนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับขอจบการรีวิวเจ้า Honda HR-V หนึ่งจุดห้า eHEV อี แอล คันนี้ไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ